ครับวันนี้มา test ปั๊มนะครับ ปั๊มทดลองการ test นะครับ เป็นปั๊ม DC Brushless นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น 48 โวลต์ถึง 72 โวลต์นะครับ ตัวนี้เราต่อ 2 แผงต่อ 2 แผงอนุกรม อันนี้สายแผงนะครับ เราต่ออนุกรมมาแล้วนะครับ วิธีการใช้เราก็ต่อผ่านเบรกเกอร์ DC สักตัวหนึ่งนะครับ เรากด on เบรกเกอร์เลยครับ on เบรกเกอร์ปุ๊บทีนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ย มันจะมีกล่อง DC Brushless ในตัวนะครับ กด on ปั๊มครับ on ปั๊มที่ตัวเครื่องเลย โอเคนะครับ on ปั๊มที่ตัวเครื่องเนี่ยเรากดเพิ่มรอบลดรอบที่ตัวหน้าจอ หน้าตัวเครื่องได้เลยครับนี่คือเราเพิ่มรอบนะครับ โอเคอันนี้เพิ่มรอบอันนี้คือลดรอบนะ โอเคทีนี้เนี่ยมันมีรีโมทได้ด้วยรีโมทตัวนี้เนี่ยก็ระยะประมาณ50 เมตรนะครับ เราก็กด on กด off ที่ตัวเครื่องได้ที่ตัวรีโมทได้เลยครับทดลองนะครับ กด off กด on กดเพิ่มรอบลดรอบ โอเค ลดรอบอันนี้ลดรอบon อีกทีครับ on off อันนี้ off นะ แล้วก็กด on ครับ ตัวรีโมทเนี่ยก็จะตรงกับตัวหน้าจอ e-FAC ของตัวกล่องนะครับ มันก็จะตรงกันนะครับ on off บวกลบนะครับ โอเคนะครับ ตามนี้ขอบคุณครับ